คลิปนี้ตั้งแต่มื้อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะพี่น้องนะคะมื้อนี้ลุกขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกกิน ส่วนมากแล้วการทอดปลาแบบนี้นะคะลูกๆเพิ่นกินนำบ่เป็นดอกค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าปลานี่มันเป็นปลาที่ก้างหลาย ส่วนกับข้าวของเด็กๆนะคะพี่น้องนะคะปิ้งไก่ที่กินเหลือตั้งแต่วังมื้อวานนะคะก็เลยมาอุ่นสู่เพิ่นกินค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นซื้อจากตลาดนัดวันอาทิตย์เป็นปลาเก้งค่ะพี่น้องนะคะก้างหลายแท้เด้นะคะแต่ว่าแม่น้องมะนาวนี่ทอดกรอบๆนะคะมันก็เลยกินได้แต่ว่าเนื้อปลานั้นแซ่บค่ะพี่น้องนะคะหากว่าก้างหลายซื่อๆกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจากนั้นแม่น้องมะนาวก็จะเตรียมออกไปเมืองค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้จะพาน้องมะนาวไปซื้อจักรยานใหม่ค่ะพี่น้องนะคะบนอยากได้แต่โดนแล้วแม่น้องมะนาวก็พาน้องมะนาวขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้พ่อเพิ่นก็จะมาจากสวนยางพอดีค่ะพี่น้องนะคะก็จะนัดกันไปพ้อกันที่เมืองค่ะพี่น้องนะคะคันแม่นว่าสิให้เพิ่นมารับอยู่บ้านมันก็จะเสียเวลานะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าระยะทางมันก็ไกลมาฮอดเมืองกันทรลักษ์แล้วนะคะแม่น้องมะนาวก็ขี่รถไปจอดอยู่หม่องจอดรถหม่องที่โรงพยาบาลนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่ามื้อนี้บ่ค่อยมีคนเลยค่ะพี่น้องนะคะหม่องจอดรถก็หลายพาน้องมะนาวมานั่งรออยู่หน้าโรงเรียนดำรงค่ะพี่น้องนะคะก็จะมีหม่องให้นั่งรออยู่ค่ะพี่น้องนะคะรอพ่อเพิ่นโทรไปหาพ่อเพิ่นสักพักนึงพ่อเพิ่นก็มาฮอดเมืองแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าเพิ่นแวะทำธุระแป๊บนึงนั่งรอได้ประมาณสิบนาทีพ่อเพิ่นก็ขับรถมาพอดีค่ะพี่น้องนะคะเฮาก็ขี่รถไปเลยป๊าดลูกข่อยมาส่งตื่นเต้นคักแท้เนาะพี่น้องนะคะสิได้ซื้อจักรยานให้ใหม่พ่อเพิ่นบอกว่าซื้อจักรยานให้ใหม่แล้วนะคะไปฮอดบ้านนวดให้เลยเด้อเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนำที่แรกที่เฮาจะไปซื้อก็คือเป็นอันร้านโกโบเฮาค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวไปซื้อไปเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องนะคะว่ามันจะมีจักรยานบ่ป๊าดกระเป๋าเดินทางมางามคักแท้เนาะพี่น้องเอ้ยพอย่างไปเบิ่งหม่องจักรยานที่เพิ่นวางไว้นะคะพี่น้องนะคะก็จะบ่ค่อยถูกใจน้องมะนาวค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่ามันบ่มีแบบที่เพิ่นต้องการคันแม่นว่าบ่มีแบบที่เพิ่นต้องการเฮาก็จะไปหาซื้อร้านใหม่ให้เพิ่นค่ะพี่น้องนะคะอ่ะไปร้านต่อไปเลยน้องมะนาวนี่เพิ่นจะเลื่อนไปเจอจักรยานที่เพิ่นขายในแอปดำค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นก็เบิ่งหลายๆรอบนะคะเบิ่งแต่โดนแล้วนะคะหากว่าบ่ทันได้ซื้อให้ซื่อๆค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่ามาเบิ่งในร้านคันแม่นว่าบ่มีอันคันที่เพิ่นอยากได้ก็คือบ่เอาเลยนะคะพี่น้องอ่ะย่างมาฮอดร้านที่สองแล้วบาดทีนี้นะคะพาย่างเข้าไปเบิ่งในโลตัสเลยบาดทีนี้มีบ่มื้อนี้จังใดจังใดก็สิซื้อให้ได้ค่ะพี่น้องน้องมะนาวนะคะอยากได้แฮงย่างต่อยๆนำก้นพ่อเพิ่นไปค่ะพี่น้องนะคะน้องมะนาวโอ้ยข่อยอย่าละลิตนลูกข่อยคักค่ะพี่น้องนะคะอยากได้แต่โดนแล้วนะแม่เบิ่งในแอปต่อๆค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นอยากแม่อยากได้อยากได้อยากได้จักรยานที่มันเป็นแบบว่าทรงผู้หญิงแล้วก็เป็นรูปเจ้าหญิงแม่ค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็เป็นสีม่วงนำนะคะเพิ่นมักสีม่วงคักมาเบิ่งในโลตัสบ่มีอีกแล้วลูกข่อยนะคะพี่น้องนะคะพอเพิ่นมาแต่เมื่อยๆเพิ่นก็สิจ่มแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องนะคะมามาแต่กรีดยางเบิดคืนเมื่อยๆนำเนาะคันบ่มีก็สิไปหาเบิ่งร้านข้างนอกเอาค่ะพี่น้องนะคะเป็นร้านจักรยานโดยเฉพาะเลยนะคะพี่น้องนะคะก็จะเฮ็ดจังใดได้ล่ะสิ่งที่เพิ่นต้องการมันบ่มีนะคะพี่น้องนะคะเฮาก็ต้องไปหาซื้อเอาร้านใหม่คันแม่นว่าบ่มีอีหลีสิได้สั่งในเน็ตเอาจากนั้นก็พาน้องมะนาวมาซื้อในร้านข้างนอกเอาค่ะพี่น้องนะคะเป็นร้านอยู่ข้างธนาคารกสิกรไทยนะคะอยู่ แถวๆนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะข้างๆกันมีเสยค่ะพี่น้องนะคะก็คือมีแบบที่เพิ่นต้องการล่ะค่ะพี่น้องนะคะเป็นจักรยานผู้หญิงแล้วก็มีเพิ่นติดสติกเกอร์นะคะเป็นรูปเจ้าหญิงหยังไปนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะหากว่าบ่มีสีม่วงนะคะมีสีชมพูกับสีเขียวนะคะเพิ่นก็เลยเลือกสีชมพูเข็นออกมาหน้าร้านเลยค่ะพี่น้องนะคะเกิดลองนั่งเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องนะคะลองนั่งเบิ่งก็พอดีอยู่เฮ็ดจังไดล่ะค่ะพี่น้องนะคะลูกอยากได้แล้วก็ต้องซื้อให้คือเก่านะคะตั้งแต่รุ่นเอื้อยเพิ่นนะคะน้องแตงโมนะคะเพิ่นก็เบิดไปสองคันนะคะซ้ำสิใหญ่มาได้นะคะพี่น้องนะคะน้องมะนาวก็หัวแต่ซื้อค่ะพี่น้องน้องมะนาวนะคะส่วนตอนเป็นเด็กน้อยนะคะเพิ่นก็จะขี่ของเก่าของเอื้อยเพิ่นค่ะพี่น้องนะคะเป็นคันคันน้อยๆนะคะพี่น้องนะคะพอคันใหญ่ของเอื้อยเพิ่นนะคะมันห่างแล้วนะคะก็คือบ่ซ่อมแล้วนะคะมันห่างคักแล้วนะคะก็เลยสิได้ซื้อคันใหม่ให้น้องมะนาวเลยค่ะซ้ำสิได้รถจักรยานให้น้องมะนาวค่ะพี่น้องนะคะเลือกตั้งว่าสามล้านพุ่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะมันจังได้ดีเด้อร้านนี้มันมีสองคันคันแม่นว่าเพิ่นซื้อไปเบิดก่อนนะคะก็คือสิบ่ได้แท้ๆนะคะพี่น้องนะคะสิได้สั่งในเน็ตให้คือจังว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้น้องมะนาวเพิ่นก็สิขี่รถนำพ่อเพิ่นกลับเด้พี่น้องนะคะปกติแล้วนะคะถึงแม้ว่าพ่อจะขี่รถใหญ่มากก็สร้างนะคะติดแม่แห้งนะคะก็คือต้องขี่กับแม่ตลอดแต่มื้อนี้เพิ่นได้รถใหม่ของเพิ่นค่ะพี่น้องนะคะบ่ยอมขี่กับแม่เลยโอ้ยดีใจคักแท้เนาะ
มีจักรยานก็เลยอยากไปกับพ่อ
อ๋อได้จักรยานก็เลยอยากไปกับพ่ออืม ได้จักรยานก็เลยอยากไปกับพ่อปกติบอกว่าอยากไปกับแม่
พอซื้อจักรยานเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นน้องมะนาวก็เมื่อบ้านกับพ่อเพิ่นค่ะพี่น้องนะคะนั่งรถกลับกับพ่อนะคะส่วนแม่น้องมะนาวก็จะไปเอามอเตอร์ไซค์นะคะขี่กลับคือกันน้องมะนาวกับพ่อเพิ่นก็มาฮอดบ้านก่อนแม่น้องมะนาวนะคะแป๊บนึงนะคะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็นำก้นมาเลยมาฮอดก็จะเอาจักรยานลงนะคะพี่น้องนะคะก็พาเอื้อยน้องเพิ่นนะคะมาขี่นะคะน้องมะนาวขี่จักรยานบ่ทันได้เป็นปานใดก็ให้เอื้อยเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะจับท้ายให้ก่อนนะคะเพิ่นก็ค่อยๆปั่นไปแต่ว่าเพิ่นก็เริ่มขี่เป็นแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นก็เคยขี่แต่น้อยมานะคะแต่ว่าหากขี่อันจักขาก็หือนะคะจักรยานสามขาเนาะนะคะเพิ่นก็จะขี่แต่น้อยๆนะคะพอใหญ่มากก็แล่นำก้นหมู่นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะอยากได้ก็คือไปซื้อให้เลยบ่แม่นหยังหรอกค่ะพี่น้องนะคะเห็นอันเด็กน้อยนะคะหมู่ๆเพิ่นนะคะที่อยู่ในละแวกนั้นนะคะเพิ่นมีนะคะเพิ่นปั่นได้ปั่นเป็นนะคะบัดเจ้าของนะคะขี่ข้างหลังเพิ่นหรือว่าบางเทื่อก็แล่นำก้นเพิ่นนะคะสิตนลูกก็เลยนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะมีมีเงินก่อนนะคะพี่น้องมีเงินต้องมีเงินนะคะพอเพิ่นขายยางพอดีก็เลยซื้อให้ค่ะพี่น้องราคาของจักรยานคันนี้นะคะพี่น้องนะคะสองใบเทากับสามใบแดงนะคะพี่น้องนะคะก็ซื้อให้คือเก่าละค่ะพี่น้องนะคะเด็กน้อยเพิ่นอยากได้คลิปนี้พาพี่น้องไปซื้อจักรยานให้น้องมะนาวเบิดมือเนาะค่ะเนาะนะคะซื้อตั้งว่าหลายล้านละซ้ำสิได้ผู้พาไปซื้อจนว่าจมเบิดคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เขามาให้กำลังแรงใจนะคะพาพี่น้องไปซื้อจักรยานให้น้องมะนาวเบิดมือนะคะฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับแม่น้องมะนาวนะคะซอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อที่จะได้สร้างสรรค์ในคลิปต่อๆไปคลิปนี้ลาไปแล้วขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสวัสดีค่ะ
อย่าปั่นของฉันอย่าปั่นของฉัน